สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ YouTube ช่องส พาโชคทางเพจส พาโชคคนเดิมครับ วันนี้ก็มาพอกับพี่กำนองคือเก่า ที่วัดดงนาเพลินครับ มาขอแนวทางต่องวด ของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แต่ว่ามาเมื่อนี้อาจารย์เพิ่นบ่ท่านฝันครับพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นบ่ท่านฝันพศก็เลย บอกว่า ขอจุดธูปปู่ฤาษีบุญมี ต่องวดครับ เพราะว่าพศเคยมาจุดธูปอยู่นี่ เคยเข้ามาหลายงวดครับบ่ว่าสิเป็นศูนย์หนึ่งสอง สี่สองเจ็ดห้าหรือหลายๆงวดครับที่เข้ามาครับ เป็นเลขธูปของปู่ฤาษีบุญมีครับเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ สิเป็นจังใดพศสิขออนุญาตอาจารย์และให้เพิ่น อธิษฐานให้แล้วพศก็สิอธิษฐานขอจากปู่ฤาษีบุญมีไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับตามพศมาครับมาเบิ่งน้ำกันครับ ออกมาแล้วครับพี่น้อง วอนสิออกคันคันออกมาตรงกับเลขของพระอาจารย์นี่ก็ห้วย จัดโลดเด้อของพระอาจารย์นี่ขึ้นต้นด้วยแปด แปดห้าแปดเลยนี่แล้วของเพิ่นเนาะครับ แต่ว่าขึ้นมาน่าจะเป็นแปดแล้วเนาะ
แปด
งานว่า
แม่น แปดมาแล้ว
แปดบ่
แปดครับ
โอ้ ปูหมูออกหาเองได้เลยใช่ไหมโอ้มาเห็นมันเขียนตัวน้อยโพดโอ้ โหเขียนนี่ โอ้ยอีกแล้ว
โอ้อาจารย์ คือสิมาได้กับตัวเลขอาจารย์แท้เนาะบาดนี้ แปดมาแล้วแม่อาจารย์
เออ
แปดขึ้นมาแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเอาถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งจะได้ตัวใดอีกต่อไป ขึ้นขึ้นต้นด้วยแปดแล้ว เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็เขียนไปนำเด้อครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับเพราะว่า ก็สี จุดธูปขอเพราะว่าอาจารย์ตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยสบายแล้วเพิ่นก็เลยบ่บ่ใครฝันนะครับฝันฝันกลางวันแสกๆฝันออกมาแล้วครับ ออกเพื่อนบ้านไปเมิดแล้วฝันกลางวันแสกๆอาจารย์ก็ได้ ก็รอว่าเฮาจุดธูปแล้วบางครั้งอาจารย์เพิ่นมาฝันย้ำอีกก็มีครับมันเป็นจังซั่นเนาะครับพี่น้องก็ จะว่ากันเด้อครับอันนี้เฮาก็ขอแนวทางครับเอาไปไว้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ เป็นการเป็นแนวทางในการลงทุนซื้อ หวยรัฐบาลครับรัฐบาลไทยครับ
หืม ยังไง เงินเนี่ย
โอ้ยค่าน้ำแข็ง
โอ้ซอยค่าน้ำแข็ง
ครับซอยค่าน้ำแข็ง
สาธุสาธุ
แรกนี่เราเอาไหม
กูแรกเอาไหม
โอ้ยเป็นศูนย์หรือเป็นแปดเองเนาะบาดนี้อ่อนเลย
โอ้ย
นั่นหัวเก่า
หรือเป็นเก้า
หัวแปด
โอ้แปดกับเก้านี่ละเอา
อือเอาตู้ฝากไว้เอาเกียงเนี่ยไหม โอ้ยเราเป็นเดี๋ยวลูกดู โอ้ไฟมันออกว่าไฟมัน มันเป็นทางมันไฟแบบนี้เลย
เก้าบ่หรือศูนย์
แต่ยากยาก
นี่แปดเป็นแปดศูนย์
ศูนย์และเก้าคือเก้านี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวรอจะเป็นศูนย์หรือเก้าครับ
จุดผู้ใดก็สิเป็นแต่ปริศนาอยู่นี่เด้อ
น่าจะเป็นศูนย์มากกว่าเด้
ว่ามันเก้า บ่ เก้า
ครับ สวัสดีเด้อครับคุณสบายคุณ โอ เค เอ็ม โอ บ่ครับ คุณอกโมอกโมบ่ครับ <laughs> อกโมบ่ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษเด้อครับ ครับวันนี้มื้อนี้บ่ครับ
เลขเก้า
เป็นเลขเก้ามันบ่เลขเก้าหรือเลขศูนย์คือมีปัญหาแท้
เลขเก้าแต่มันเข้ม
อืม เอาแคปหน้าจอเลยเด้อครับตัวนี้ตัวนี้อันนี้แนวทางเพื่อนบ้านครับ ที่ให้เบิ่งอยู่วงหนึ่งหันคือเลขธูปครับ เลข อันอาจารย์ มันสิเป็นหยังหันมันสิเป็นเก้าอยู่ว่าขันจังซี่
โอ้ ว่าดียิ่งว่าเป็นศูนย์มาทั้งสองตัว
มันก็เป็นศูนย์ตัน มันเป็นศูนย์นี่วะ
เป็นศูนย์กัน
อืมแปดศูนย์ห้า
เออ
แปดศูนย์ห้าพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยปู่ฤาษีบุญมี
มันปิดนะมันปิดนะเนาะ
ครับมันปิดแล้ว
มันปิดหมดทั้งสองตัว
มันเป็น เป็นเก้าบ่ได้มันต้องเป็น <laughs> แต่ว่าแปดแปดยังยังมีโอกาสเป็นอยู่แปด
งานเนาะ นี่ล่ะมันเป็นหมู่บ้านถือกันนั่นละ หมู่บ้านเห็นเลขสองตัว ต่างที่ย่อไม่เวิ้งนั่นล่ะ
ครับ แปด
มีอยู่สี่ลูกหาลูกหาลูก
น้ำดื่มนะคะส่วนมากจะเน้นไปที่น้ำดื่มมันบ่ค่ะ
ครับครับครับ
เอาเอาแปดศูนย์หาว่าว่าเป็นแปดเก้าดอก แต่ลักษณะสิ เป็นแปดศูนย์ แปดห้า
กำลังกินน้ำได้หลายอ่ะพ่อ
กำลังสันน้ำได้แล้วบ่จัน
เนี่ยหมู่บ้านสันน้ำไหลเลย มื้อนี้สันน้ำได้หมอนึงหรอก <laughs> มาแต่ไหนแล้วพ่อ
นี่เด้อครับแนวทางรัฐบาลไทยครับ
เออ
ปู่ฤาษีบุญมีครับพี่น้องครับแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแค่นี้ครับ
มันตัว